สวัสดีค่ะทุกคนและพบกับครูฮันนี่นะคะ และก็อักษรออนเลิร์นนะคะ กับพวกเรานะคะ Action เล่ม 3 นะคะ ที่รักของเราทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้น Unit 4c กันแล้วนะคะ ทุกคนเรามาได้ครึ่งทางกันแล้วเนาะอ่ะเอาล่ะทุกคนสู้ๆนะคะ ได้รับกำลังใจจากทุกคนแล้วก็มาเลยค่ะ เรามาเปิดหนังสือไปที่ Unit 4c กันเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ Lucky Days วันอันแสนโชคดีนั่นเอง วันอันแสนโชคดีของใครหลายคนอาจจะเป็นการถูกหวยนะคะ แต่วันอันแสนโชคดีของอีกหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเป็นการรอดพ้นจากอุบัติเหตุมาได้อย่างหวุดหวิดนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูกันว่า Lucky Days ของบทที่ 4C เนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ โดยดูที่ exercise แรกเลยนะคะ exercise ที่ 1 ของเรานะคะ เรามาดูคำสั่งเขาก่อนนะคะ The pictures show an accident อันนี้นะคะก็เป็นรูปที่โชว์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนแล้วก็หลังนะคะ In your own words, say what happened. ให้ลองแต่งประโยคเองนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีประโยคที่ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็บอกออกมาพูดออกมานะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะอ่ะ อย่างถ้าครูฮันนี่มองสองรูปนี้เนี่ยครูฮันนี่ก็อาจจะบอกว่า A school bus was driving down the road when a car came around the corner on the wrong side of the road. เห็นไหมคะเจ้ารถพ่วงเนี่ยมันมาแบบมันมาผิดจังหวะ มันมาผิดด้าน มันมาผิดเลนนะมันจะปาดรถบัสอะเอ้า นี่ก็แย่สิ แล้วมันทำไมคะ The bus swerved to avoid crashing into the car and crashed into the wall. รถบัสเนี่ยก็หักหลบรถม่วงนะคะ แล้วทำไมคะ ชนเข้ากับกำแพงเลย แล้วทุกคนล่ะคะ ถ้าเห็น 2 รูปนี้แล้วเนี่ย มีประโยคอะไรที่อยากจะพูดเพื่ออธิบาย 2 รูปนี้บ้าง ลองพูดออกมาแล้วก็อาจจะลองให้partner ช่วยรีวิวดูได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ exercise 2C เนาะเขาบอกว่า Listen and read the news report. Was your guess correct? ทีนี้นะคะเราก็มี news report นะคะ ซึ่งเป็นบทความข่าวเนาะที่นำเสนอข่าวนี้นะคะ ข่าว Three students hurt in school bus crash นะคะ เด็กนักเรียน 3 คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ ในอุบัติเหตุที่รถโรงเรียนเนี่ยชนนะคะ เดี๋ยวครูฮันนี่จะเปิดเสียงให้ทุกคนฟังเนาะพอทุกคนฟังแล้วเนี่ยทุกคนก็หวนคิดคำนึงถึงประโยคที่ทุกคนพูดเพื่อ describe the picture เมื่อกี้นะคะว่าวิสิ่งที่นำเสนอในข่าวเนี่ยกับสิ่งที่ทุกคนพูดออกมาเขียนออกมาเพื่อ describe picture of the accident อันนี้เนี่ยตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงกันมีตรงไหนบ้างที่ไม่ตรงนะคะ เอาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวครูฮันนี่จะเปิดเสียงให้ทุกคนลองฟังกันแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 ฟังได้เลยค่ะ
Three students hurt in school bus crash. Three students were seriously injured yesterday morning when the school bus they were travelling on swerved off the road and crashed. The accident took place at 8 a.m. on Hill Road in Newtown. The bus driver was driving along Hill Road when a car came around the corner on the wrong side of the road. He swerved to avoid crashing into it and drove into a small wall. Mr. Gray, the car driver, said that he was not speeding, but witnesses disagree. One witness said,
He was driving too fast. The bus driver acted quickly.
The police arrested the car driver. The injured students are recovering in South Shore Hospital.
อ่ะโอเค ไหนเรามาดูซิว่าตัวรายงานข่าวอันนี้นะคะ รายงานข่าวเกี่ยวกับรถโรงเรียนที่ชนเนี่ยว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่ามีนักเรียน 3 คนนะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเช้าวานนี้ อดีตเนาะเมื่อเช้าวานนี้เมื่อรถโรงเรียนที่พวกเขาเดินทางขึ้นตอนเช้าเนี่ยนะคะ หักเลี้ยวออกจากถนนเพื่อที่จะหลบรถสีม่วงเนาะแล้วก็ชนเข้ากับกำแพงนะคะ ซึ่งอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นนะคะในเวลา 8 โมงเช้านะคะ บนถนน Hill Road ในนิวทาวน์เนาะมีครบนะคะว่าอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้น มีใครได้รับบาดเจ็บบ้าง เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะอ่ะมาดูparagraph ต่อไปกันนะคะทุกคน paragraph ต่อไปเขาบอกว่า คนขับรถบัสอะค่ะกำลังขับไปตามถนนฮิลแล้วก็มีรถคันหนึ่งเนี่ยตรงหัวมุมเนี่ยเห็นไหมตรงหัวมุมเนี่ยเลี้ยวเข้ามาตัดหน้านะคะเลี้ยวมาผิดด้านเนาะแล้วคนขับรถบัสเนี่ยก็เลยจะต้องหักเลี้ยวหนึ่งทีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการชน ก็คือเขาเนี่ยหักหลบรถม่วง แล้วก็ชนเข้ากับกำแพงนะคะ ซึ่งนายเกรย์เนี่ยมิสเตอร์เกรย์นายเกรย์เนี่ยคนขับรถแบบบอกว่าเขาไม่ได้ขับเร็วนะคะ แต่ว่าก็มีพยานนะคะ witness แปลว่าพยานเนาะมีพยานคนนึงเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ พยานกล่าวว่าเขาขับรถเร็วเกินไปนะคะ และคนขับรถบัสเนี่ยก็หักหลบอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าคนขับรถบัสไม่หักหลบเนี่ยแทนที่นักเรียนจะบาดเจ็บนะ คนที่ขับรถสีม่วงเนี่ยอาจจะไม่ได้แค่บาดเจ็บแต่อาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้เนาะเพราะว่ารถบัสเนี่ยมันใหญ่กว่าแล้วแรงมันเยอะกว่ามันปะทะขึ้นมาปุ๊บตูมอุ้ยไม่อยากจะคิดนะคะอ่ะโอเค แล้วก็paragraph สุดท้ายนะคะเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยนะคะได้ทำการจับกุมผู้ขับขี่รถยนต์นะคะ และนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล South Shore นะคะอ่ะโอเคค่ะก็report เรื่องนี้เนาะ report ข่าวอันนี้นะคะ สรุปแล้ว ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าตอน 8 โมงเนาะ นักเรียน 3 คนได้รับบาดเจ็บจากการที่รถบัสเนี่ยค่ะหักหลบรถยนต์ที่เลี้ยวปาดหน้าปรึบเข้ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทั้งที่คนขับรถยนต์ก็บอกว่าเขาไม่ได้ขับเร็วนะ แต่ว่าก็มีพยานนะคะ ที่เห็นเหตุการณ์นั่น the witness พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าไม่จริงรถยนต์ขับเร็วสุดท้ายคนขับรถยนต์ก็ทำไมคะ ก็โดนจับอย่างนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ อย่างปลอดภัยไม่ว่าจะขับขี่จักรยานยนต์ ขับขี่รถยนต์หรือแม้แต่เดินข้ามถนนนะคะ ทุกอย่างจะต้องอยู่บนความปลอดภัยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ขับขี่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะอ่ะ exercise ต่อไปนะคะ exercise ที่ 3 เนาะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า Read the text again and answer the questions. Explain the words in bold. อ่ะ words in bold มาอีกละ เดี๋ยวเรามาดู words in bold ดีกว่าเนาะว่าบทนี้เนี่ยเขาอยากให้ทุกคนจำศัพท์อะไรบ้าง อันแรกนะคะ injured injured อันนี้แปลว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ นักเรียน3คนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ injured บาดเจ็บเนาะ อ่ะ ต่อมา crashed crash อันนี้แปลว่าชนนะคะ รถบัสก็ชนกำแพงไปเลยนะคะ took place took place ก็คือเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นตอนไหนนะคะ ตอน 8 โมงเช้านั่นเองนะคะ ศัพท์ต่อมานะคะ ตัวหนาตัวนี้คือคำว่า avoid avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ arrested arrested อันนี้แปลว่าจับกุมนะคะ The police arrested the car driver. ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุม car driver นะคะอ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคำศัพท์ใน report อันนี้นะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าจงเติมคำในช่องว่างเหล่านี้ซะใช่ไหมคะทุกคน อ่ะ งั้นเรามาดูทีละข้อกันเลยนะว่าเขาถามอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะเขาถามว่า Where could you read this text? เราจะสามารถเห็นเจ้า text นี้ได้เนี่ยที่ไหนดี newspaper ดีไหมหรือว่าใน textbook ในหนังสือเรียนดีไหมหรือว่าในอินเทอร์เน็ตดีนะ แน่นอนว่ามีการพาดหัวข่าวแบบนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นในหนังสือพิมพ์แน่นอนนะคะ newspaper อ่ะโอเคนะคะ ข้อ 2 นะคะเขาถามว่าอะไรเขาถามว่า What is its purpose? จุดประสงค์ของการรายงานข่าวอันนี้เนี่ยเพื่ออะไรคะ To inform เพื่อบอกกล่าว To entertain เพื่อให้ความสนุกสนานบันเทิงแก่ผู้อ่านไหม ไม่ใช่นะคะ เขาเป็น to อะไร To inform เพื่อบอกข่าวว่าเออเนี่ยมีอุบัติเหตุรถชนนะแล้วก็เขาอาจจะอยากเตือนให้คนอ่านว่าเอ้ยเนี่ยคนขับรถไม่ดีมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนักเรียนบาดเจ็บนะ เพราะฉะนั้นจงขับรถอย่างมีสตินะคะทุกคน ต่อมานะคะ What information does each paragraph give? ทีนี้เนี่ยเขาถามว่า information อะไรบ้างที่ในแต่ละ paragraph เนี่ยนะคะเขาบอกออกมานะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆย้อนกลับไปดูใน paragraph แรกนะคะ อย่าง paragraph ที่1เนี่ยตึดด of the ตึดด who, what, when, where เรามาดูกัน paragraph แรกเนี่ยคืออะไร paragraph แรกเนี่ยเขาเล่ารวมๆว่าเออเนี่ยมีเกิดใครทำอะไรก็คือเด็กนักเรียน 3 คนทำอะไรก็คือได้รับบาดเจ็บที่ไหนจากเหตุการณ์อะไรเมื่อไหร่อย่างไรครบเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น paragraph ที่1เนี่ยเขาบอกอะไร เขาบอก summary of the event เป็นบอกอีเวนต์โดยรวมนะว่าเออสรุปแล้วเนี่ยไอ้ข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดกันแน่บอกเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ในขณะที่ paragraph 2เนาะบอกอะไรเอ่ย paragraph 2บอกว่า บอกเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีรถอีกคันหนึ่งเลี้ยวปาดเข้ามาแล้วรถบัส bus driver ก็หักหลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบอกก็คือ what exactly happened บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเรียง 1 2 3 บอกอย่างละเอียดเลยเนาะ what exactly happened นะคะอ่ะในส่วนของ paragraph ที่ 3 นะคะ อะไรอะไร happened เนี่ยเขาบอกว่า The police arrested the car driver. The injured students are recovering in South Shore Hospital. เขาบอกว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยจบลงอย่างไร คนขับรถยนต์เนี่ยโดนตำรวจจับถูกไหม แล้วก็เด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ ก็ได้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล South Shore ใช่ไหมคะ เขาบอกอะไร เขาบอก what happened in the end? What happened in the end นะคะ เขาบอกจุดจบของเหตุการณ์นี้เนาะว่า เออ สรุปแล้วเนี่ย มันจบลงอย่างไร อ่ะ ทีนี้ข้อที่ 4 นะคะ เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า Which are the keywords that describe the incident? อะไรคือสิ่งที่เป็น keyword นะคะ keyword ก็คือคำสำคัญเนาะที่จะสามารถอธิบายเหตุการณ์ครั้งนี้ได้นะคะ ก็คำสำคัญในที่นี้เนี่ยมีหลายคำเลยนะเอออาจจะเป็นนี่ไง three students injured นักเรียน 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ หรืออาจจะเป็น the school bus crash อันนี้ก็เป็นคำสำคัญนะ เพราะว่าเหตุการณ์สำคัญมันคือการที่รถนักเรียนเนี่ย รถรับส่งนักเรียนเนี่ยชนเข้ากับกำแพงใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นนี่ the car driver ก็คือคนขับรถอะที่ขับมาแบบไม่ระมัดระวังใช่ไหมอันนี้ก็เป็นคำสำคัญเหมือนกันนะคะ มีคำสำคัญอีกหลาย ๆคำเลย ทุกคนสามารถมาแชร์กันได้นะคะว่าพอทุกคนอ่านตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนคิดว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำสำคัญแบบอ่านปุ๊บรู้เลยว่า เอ้ย อันเนี้ยเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับอันนี้แน่ ๆ ลองวงมานะคะ แล้วก็ลองแชร์ให้เพื่อนข้างๆดูนะคะ ไม่แน่นะคำสำคัญที่เป็น keyword ของเรากับคำสำคัญที่เป็น keyword ของเพื่อนข้างๆเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ เออ ลองแชร์ดู อ่ะ โอเคค่ะ มาถึง exercise ที่ 4 นะคะ exercise ที่ 4 อันนี้เนี่ยเขาให้ทำอะไร Imagine you were on the school bus เมื่อกี้นะคะ รถรับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมทีนี้เนี่ยลองจินตนาการดูนะว่าถ้าแบบนักเรียนนะอยู่ในรถรับส่งนักเรียนคันนั้น แล้วก็ narrate your experience to the class ทีเนี้ยก็ลองเล่าประสบการณ์ที่แบบสมมติว่าตัวเองอยู่บนรถคันนั้นอยู่บนรถที่ชนน่ะ ลองเล่าให้แบบเพื่อนๆในห้องฟัง เออ ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างแล้วจะทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นครูฮันนี่นะครูฮันนี่อาจจะเล่าว่าเนี่ยนะ ระหว่างทางที่ฉันอยู่บนรถโรงเรียนเนี่ยนะคะ ระหว่างทางไปโรงเรียนใช่ไหมจู่ๆอ่ะก็ได้ยินเสียงแตรบีบยาวดังลั่นเลยนะจากรถบัสของฉันเอง แล้วก็ทีนี้นะคะ ฉันก็เลยตกใจมาก ฉันก็เลยชะโงกไปดูใช่ไหมฉันก็เห็นว่ามีรถสีม่วงคันหนึ่งแล่นปาดมาอย่างเร็วมากเลย แล้วรถสีม่วงคันนั้นนะก็บีบแตรดังแป้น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 ด้วย แต่ว่าคนขับรถบัสของเราอะมีสติมากเลยนะ เขาก็แบบทำการหักหลบก็โครมเนี่ย ฉันได้ยินเสียงดังโครมครูฮันนี่ก็รู้สึกอุ้ยตกใจมากเสียงอะไรอะแล้วก็แบบหัวครูฮันนี่ก็ไปชนกับเบาะหน้าด้วยเพราะว่าเบรกแรงมากเลยเนาะครูฮันนี่ก็เลยตกใจนะคะ แล้วครูฮันนี่ก็ได้ยินเสียงคุณลุงคนขับรถบัสเนี่ยด่าออกมาก่อนสักคำหนึ่งนะแบบโอ๊ยอะไรอย่างนี้เนาะเออเขาอาจจะด่าหยาบกว่านี้นิดนึงก็ได้เออเขาก็สบถออกมาสบถดีกว่าเขาสบถออกมาคำหนึ่งแล้วเขาก็เดินออกไปดูข้างนอกนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ารถโรงเรียนของเราเนี่ยนะชนอย่างจังเข้ากับกำแพง แล้วก็มีไอ้รถสีม่วงเนี่ยที่มันบังอาจปาดหน้ารถเราเมื่อกี้นะชนต่อท้ายรถเรารถชนอยู่ตรงข้างหน้ารถเราด้วยชนอยู่ตรงกำแพงเดียวกันเลยนะคะ แล้วคนขับรถสีม่วงเนี่ยก็ออกมาโวยวายว่าทำไมขับไม่ดูอะไรอย่างนี้ ลุงคนขับนักเรียนก็บอกว่าไม่คุณนั่นแหละที่ขับมาปาด และสักพักนะคะตำรวจก็มาสอบปากคำพยานรู้เห็นเนาะซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะ เพื่อนของครูฮันนี่เนี่ยอาจจะไม่บาดเจ็บเลยนะ ทุกคนแบบโอ๊ยรอดปลอดภัยเพราะว่าลุงคนขับเนี่ยเออสติดีมากหักหลบทัน รถเสียหายก็จริงแต่ไม่มีใครบาดเจ็บ ทีนี้พอตำรวจมาสอบปากคำใช่ป่ะมีคุณป้าขายข้าวแกงเนี่ยเขาขายข้าวแกงอยู่ข้างๆแถวนั้นพอดี คุณป้าแกก็เลยเล่ากับตำรวจว่าเนี่ยเออรถคันสีม่วงมันมาเร็วมากเลย คนขับรถนักเรียนเขาก็ขับมาตามเลนปกติแต่ไอ้รถสีม่วงเนี่ยนะมันขับปาดหน้าเลนมาถึง3เลนเพื่อจะเลี้ยวด้วยกันอ่ะป้าเขาพูดอย่างนี้ แต่ว่าคนขับรถสีม่วงบอกว่าไม่ผมมาช้าๆผมไม่เคยขับรถเร็วเลย แต่ป้าก็ยังยืนยันว่าขับรถเร็วจริง ๆ ทีนี้เนี่ยพอตำรวจขอดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ตามห้างที่อยู่ตามเซเว่นแถวนั้นใช่ป่ะก็เห็นว่าเอ้ยไอ้สีม่วงเนี่ยมันขับรถมาเร็วจริง ๆ ด้วย ทีนี้รู้แล้วว่าใครผิดสุดท้ายแล้วนะคะ คนขับรถสีม่วงทำไมคะ arrested ค่ะ โดนจับค่ะ ส่วนพวกเราก็ไปโรงเรียนสายค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของครูฮันนี่นะคะ ทุกคนก็อาจจะมีเรื่องเล่าของตัวเองที่แตกต่างกันเนาะ ลองเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองเล่าเป็นภาษาอังกฤษดูนะครูนี่อาจจะเล่าเป็นภาษาไทยเนาะทุกคนจะได้เข้าใจง่าย แต่ว่าอยากลองให้ทุกคนเล่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝึกใช้ past tense เนาะไม่ว่าจะเป็น past simple past perfect นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกการ speaking และฝึกการ writing ไปด้วยในตัวเผื่อบางคนwriting เขียนไปด้วยเนาะลองฝึกใช้ past tense ดูนะคะ จากเหตุการณ์นี้ลองสมมุติตัวเองไปอยู่ในรถคันนั้นดู แล้วก็ใช้ past tense ในการเล่าเรื่องนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับ exercise นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ exercise ที่ 5 เขาให้ทำอะไร listening for ideas ฟังฟังเพื่ออะไรคะ ให้เกิดไอเดียเนาะเขาจะให้ไอเดียทำอะไรเอ่ย อ่ะ read the newspaper headline and the keywords เขาให้ทำไมคะ เขาให้อ่าน newspaper headline หรือว่าหัวข้อข่าวพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ แล้วก็ keyword คำสำคัญที่อยู่ตรงนี้เนาะ What happened to the tourist? Listen and find out. Listen to find out เนาะ อ่ะ เรามาดู headline ตรงนี้ก่อน headline ตรงนี้บอกว่า 26 years old tourist escapes from shark's jaws อู้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวอายุ 26 ปีเนี่ยนะ หนีเอาตัวรอดออกมาจากคมเขี้ยวของปลาฉลามนั่นเอง แสดงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ป่าอเมซอนใช่ไหม ไม่ใช่ Shark's jaw Shark อยู่ที่ทะเล เรื่องนี้น่าจะต้องเกิดขึ้นที่ทะเลแน่นอนนะคะ ทีนี้เราลองมาดูkeyword ที่เขาให้มา Simon Smith อันเนี้ยชื่อคนละ last Sunday วันอาทิตย์ที่แล้ว โอเค past tense past tense มาเต็ม surfboard เขาอาจจะไปเล่น surfboard ที่ไหนสักแห่งก็ได้ huge waves อันนี้ก็ไปด้วยกันได้กับ surfboard เนาะ fin ครีบ shark ปลาฉลาม panic ตื่นตกใจ attack โจมตี bit off front part of board กัดเอาส่วนชิ้นส่วนหน้าของบอร์ดไป grab broken board คว้าบอร์ดกระดานบอร์ดโต้คลื่นที่มันหักๆเอาไว้ Stuffed into shark's mouth ติดอยู่ในปากของปลาฉลาม โอ้ย Swam towards shore ว่ายไปหาฝั่ง People called an ambulance ผู้คนเนี่ยก็เรียกรถพยาบาล A few scratches มีรอยขีดข่วนนิดหน่อย Recovering from shock ก็รักษาตัวจากอาการช็อกจริงๆ ฟังประมาณนี้เนี่ยน่าจะรู้เรื่องแล้วนะว่าเอ้ยนายไซมอนสมิธเนี่ยไปทำอะไรมาไปเซิร์ฟมาใช่ป่ะ แล้วโดนฉลาม attack จริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปฟังพร้อมกันนะคะ เพื่อจะดูความจริงในข้อนี้ว่าไซมอนสมิธเนี่ยเป็นใครและไปทำอะไรมานะคะ เอาละค่ะทุกคนพร้อมที่จะฟังกันนะคะ มาเดี๋ยวครูฮันนี่เปิดให้ฟังเนาะฟังพร้อมกันนะคะ ทุกคนฟังแล้วลองคิดตามด้วยนะ 1 2 3 ไปค่ะ
26-year-old tourist escapes from shark's jaws.
26-year-old Simon Smith escaped serious injury last week when a tiger shark attacked him while he was on holiday in Hawaii. The attack took place while he was surfing on Waikiki Beach on Sunday afternoon. Mr. Smith was floating on his surfboard when suddenly he saw a shark's fin approaching between two huge waves. He panicked and tried to surf back to shore, but then the shark attacked.
Its head appeared out of the water. Then it opened its huge jaws and bit off the front part of my board.
Mr. Smith said.
I didn't have time to think. I just grabbed the broken board and stuffed it into the shark's mouth. Then I swam towards the shore as fast as I could.
Some people saw what happened from the beach and called an ambulance. Amazingly, Mr. Smith only had a few scratches, but he is still in hospital recovering from shock.
It was an absolutely terrifying experience.
He told us.
But at least it was only my board that I lost and not an arm or a leg.
สรุปแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณไซมอนสมิธนักท่องเที่ยววัย 26 ปีคนนี้นะคะ สรุปก็คือเขาเนี่ยไป surfboard เนาะเขาก็เห็นคลื่นลูกใหญ่ก็อุ้ยว่ายเข้าไป เพราะว่า surfboard เนี่ยมันต้องใช้คลื่นลูกใหญ่ในการออกท่าทางใช่ไหมล่ะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ถูกโจมตีโดยฉลามเนาะ แต่เขาก็แบบกล้าหาญมากเพราะฉลามเนี่ยเริ่มกัดบอร์ดเขาแล้วใช่ปะแต่เขาก็แบบพยายามเอาตัวรอดอะเอาบอร์ดเอาฉลามเอาบอร์ดไปเลยอยากได้เอาไปเลยแล้วตัวเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วก็หนีเอาตัวรอดมาได้นะคะ เขายังทิ้งท้ายไว้อีกนะว่า ดีนะเนี่ยที่สิ่งที่ฉันสูญเสียสุดท้ายก็เป็นแค่แบบบอร์ดของฉันไม่ใช่ขาหรือว่าแขนเนาะถือว่าเขามี lucky day มากๆเลยนะคะ บอกแล้วไงใช่ไหม lucky day สำหรับบางคนอาจจะเป็นวันที่ถูกหวย แต่ lucky day สำหรับไซมอนสมิธเนี่ยแน่นอนว่าเป็นวันที่รอดตายออกมาจากฉลามนั่นเองนะคะทุกคน เราทุกคนก็มี lucky day ที่ไม่เหมือนกันเนาะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณไซมอนสมิธเนาะโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดู exercise ที่ 6 ของเรากันหน่อยนะคะ exercise ที่ 6 อันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ writing เนาะ writing a news report นะคะ เขาบอกว่าให้ imagine you are a reporter for the school blog ให้จินตนาการว่าเราเนี่ยเป็นนักข่าวนะคะสำหรับ school blog เนาะ Use the information from X5 to write your blog report 60 to 100 words ก็คือใช้ข้อมูลจาก X5 เมื่อกี้นะคะ เรื่องไซมอนสมิธและฉลามเนาะให้มาเขียนบล็อกนะคะ ซึ่งมีความยาวประมาณ 60-100 คำนะคะ Also use the plan in the help button. Alternately, complete the blog report below with the words given. และทีนี้นะคะเขาก็มีตัวอย่าง blog report มาให้ด้วยนะ ซึ่งมันทำไมคะ มันโบอยู่เล็กน้อยนะคะอ่ะถ้ามันโบเราต้องทำไงคะ เราก็ต้องเติมเข้าไปนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเราจะเติมอะไรได้บ้างเนาะ 26-year-old Simon Smith from London has a holiday in Hawaii last Sunday when a shark ทำไมคะ ปลาฉลามทำไม ปลาฉลาม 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 attacked him เมื่อปลาฉลามนะคะโจมตีเขาอ่ะ Simon was ทำไมคะ was paddling on his surfboard เขากำลังพาย พายก็คือเอามือกวักกวักน้ำเพื่อเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะ อยู่บน surfboard ของเขานะคะ towards some huge waves เขากำลังว่ายเข้าไปหาคลื่นลูกใหญ่เนาะ When he saw a shark's fin เมื่อเขาเนี่ยเห็นทำไมคะ เห็นครีบของปลาฉลามโผล่มาพอดี The shark ทำไม The shark bit ตรงนี้bit off the front part of his board ปลาฉลามเนี่ยนะคะ กัดเข้าไปที่ส่วนด้านหน้าเนี่ยของบอร์ดของเขาเนาะ แล้วทำไมคะไซมอนก็เลยทำไม Simon grabbed the broken board quickly ไซมอนเนี่ยก็เลยรีบคว้าตัวบอร์ด surfboard ของเขาเนี่ยที่มันเริ่มแตกแล้วเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ and ทำไมคะ แล้วก็ stuffed it into the shark's mouth แล้วก็ยัดมันเข้าไปเลยนะคะ ที่ปากของปลาฉลามเนาะอยากได้บอร์ดของฉันนักใช่ไหม เอาไปกินเลยไซมอนไม่ได้กล่าวไว้นะคะ ครูฮันนี่กล่าวเองค่ะ แล้วทำไมต่อคะ Simon then swam quickly, as quickly as he could towards the shore จากนั้นนะคะไซมอนก็ว่ายน้ำแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วไปได้เพื่อที่จะไปที่ไหนคะ ไปเข้าไปใกล้เข้าไปยังชายหาดเนาะเขาจะขึ้นหาดแล้วนะคะ เพราะเขากลัวนั่นเองนะคะ When he reached the shore, some people called an ambulance. แล้วเมื่อเขาเนี่ยไปถึงชายหาดนะคะ ก็มีคนทำไมคะ มีคนเรียก ambulance คืออะไรนะ รถดับเพลิงปะไม่ใช่ มีคนเรียกรถพยาบาลให้เขานะคะ ถือว่าเป็นอังกฤษมุงที่ใจดีนะคะApart from a few scratches, he is alright. นอกจากจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเนี่ย เขาก็สบายดีสุขสบายดีทุกอย่างนะคะ ไซมอนเนี่ยเป็นคนดวงแข็งนะจริงๆ เออ He is in hospital แล้วก็ทำไมคะ เขาทำอะไรที่ hospital เขา recovering from shock ก็คือเขาเนี่ยก็ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่ว่าจะ heal ตัวเองเนี่ย จะรักษาจากตัวเองจากอาการช็อกเนาะ ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เจอฉลามเนี่ยก็เลยเอาบอร์ดให้ฉลามกิน แล้วก็ตัวเองก็มีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยกับอาการตกใจเฉยๆ เออ ไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลย แล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บมากไปกว่ารอยขีดข่วนเลยด้วย ไซมอนเนี่ยเป็นคนที่โชคดีจริงๆค่ะ He is lucky ค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูฮันนี่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะลองเขียนเป็นรูปแบบบล็อกคล้ายๆ แบบนี้เนาะ เป็นบล็อกสั้นๆนะคะ 60-100 คำ อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากฉลามของไซมอนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเขียนแบบนี้เลยอ่ะแบ่งเป็น3 paragraph ก็ได้นะคะ เหมือนตัวอย่างเลย paragraph แรกเนี่ยอาจจะเขียนเป็น Summary of the event นะคะเล่าให้หมดว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะส่วน paragraph ที่ 2 นะคะ อาจจะเป็น events in detail อย่างเช่นว่าไซมอนเนี่ยเอาตัวรอดจากฉลามอย่างไรไซมอนเนี่ยไปเจอคลื่นอย่างไรนะคะไซมอนเจอคลื่นแล้วยังไงต่ออ่ะอุ้ยฉลามกัดด้านหน้ากัดด้านหน้าก่อนแล้วยังไงต่ออ่ะบอร์ดมันก็เลยเริ่มแตกเริ่มแตกแล้วยังไงอ่ะเขาก็เลยต้องเอาบอร์ดที่เหลือเนี่ยให้ฉลามกินให้หมดเพื่อที่เขาจะได้หนีเอาตัวรอดก็เป็น events in details นะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บให้หมด เก็บให้ครบนะคะทุกคน ใครเก็บไม่หมดเก็บไม่ครบนะ ย้อนกลับไปฟังเสียงจากเรื่องเล่าของไซมอนเมื่อกี้ได้อีกครั้งนะคะทุกคน และในสุดท้ายนะคะ paragraph ที่ 3 เนาะสิ่งที่เราควรจะเขียนก็คือ what happened in the end นะคะ หรือว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวเนี่ยจบยังไงไซมอนได้รับบาดเจ็บไหมฉลามได้รับบาดเจ็บไหม แล้วบอร์ดของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วสุดท้ายไซมอนไปอยู่ที่ไหนไปโรงพยาบาลใช่ไหมเขาไปโรงพยาบาลทำไมเอ่ย อันนี้ก็คือ summary นะคะของเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ฝากทุกคนลองเขียนกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเขียนตรงนี้ได้เนี่ยทุกคนก็จะสามารถเขียนบล็อกได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ 4C ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จบบทแล้วนะคะ Unit 4C วันนี้ก็ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ news report นะคะ แล้วก็การเขียนเบื้องต้นสั้นๆเนาะการเขียนบล็อกสั้นๆนะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะกลับไปลองเขียนตามที่ครูฮันนี่ฝากการบ้านไว้นะคะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถฝึก grammar ให้แม่นยำแล้วก็ฝึกคำศัพท์ของทุกคนได้ด้วยนะ ฝึกฟังฝึกเขียนเยอะๆนะคะ ทุกคน ทุกคนจะได้เก่งๆเนาะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ครูฮันนี่และ 4C ของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ กับบทเรียนหน้าเราจะมาเรียนอะไรกันก็ไปลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education